นี่เริ่มจะบานสวยงามแล้วค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ของปิวนี่นะ ใกล้จะบานแล้วค่ะทุกคน สวยงามไหมคะ เดี๋ยวเรามาตัด มาตัดกันนะ นี่ทุกคนให้ชมดอกไม้ดิ สวยงามไหมคะ เริ่มจะบานแล้วนะคะ นี่ดอกไม้ปิวค่ะทุกคน สีสวยงามไหมคะ หอมหอมหอม หอมคืออันคล้ายๆดอกบัวค่ะทุกคน หอมกลิ่นคือดอกบัว นี่เดี๋ยวมารดน้ำผักนะคะทุกคน อันนี้ต้นผักสลัดปลูกรอบสองแล้วค่ะนี่ ต้นผักสลัดปลูกรอบสอง ไม่รู้พุ้นละ เก็บไปกินสองสามรอบแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นหอม นี่นะ อันนี้ขึ้นป่งไวดีค่ะ ดอกกุหลาบนี่นะ เลื้อยคลานมานี่อีกแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เอาใส่อันนี้หน่อย แนวรดน้ำกับอิหยังก่อ ก็เนี่ยก่อบวย กระบวยหน่อย อันใหญ่เดี๋ยวมันน้ำแห้งเดี๋ยวมันพัง น้ำอันใหญ่มัน น้ำมันไหลแห้ง ก็เลยเอาหน่อยๆ รดน้ำต้นผักสลัดค่ะทุกคน ประมาณนี้ นี่มาตัดเอาต้นผักคะน้านะคะทุกคน ให้มันงอกขึ้นมาใหม่ เอามันงอกโป่งขึ้นมาใหม่ค่ะ มันปลูกถี่กันละ ต้นบ่ใหญ่ มันบ่หนา บ่อ้วนปานใด นี่ค่ะ ผักคะน้าปิวกำลังเป็นดอก กำลังจะเป็นดอก อันนี้ต้นนี้ถอนถิ่มรดเนี่ย ต้นมะเขือ มะเขือเทศเนี่ยนะ ถอนถิ่มแล้ว ปลูกใหญ่ มันใหญ่เป็นดอกแล้วทางพุ้น ประมาณนี้ค่ะทุกคน เอาไปทำอะไรกินดี ชึบ ประมาณนี้ค่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตอนนี้กรีนเฮาส์สวนผักฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะทุกคน ร้อนมากเลยพุ้นละ เอาอีกต้นนี้ ต้นนี้ ต้นหนึ่ง นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน ให้เบิ่งผักบุ้งค่ะทุกคน พุ้นละ โอ้ กำลังงาม ป่งไวงามแท้พุ้นไหม ผักบุ้งค่ะ สตรอเบอรี่สุกแดงอีกแล้วนะคะทุกคน มาเก็บสตรอเบอรี่ นี่ ลูกนี่งามแท้วะ เวลา ลูกบ่สุกปานใดกำลัง นี่ให้ดูนกค่ะทุกคน โอ้ย เครื่องบินพร้อมพุ้นละ นี่กุหลาบสีชมพูบานแล้วค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ นี่สีขาวสดชื่นเลยค่ะทุกคน งามมากค่ะ